ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พี่น้องสิได้พ้อกับดีเจสาว ขาว อวบ อึม วงเล็บอืดระยะสุดท้าย ว่าพื้นหน้าที่ในสถานีเธอครบทุกตำแหน่ง เป็นที่ฮักของแฟนเพลงทั้งคืน เหรอ เป็นดีเจที่คนฟังแล้วเมื่อย เพราะต้องซอยดีเจจัดรายการพร้อม เนื่องจากดีเจความจำบ่ดีจำเพลงบ่ค่อยได้ ต้องค่อยจิกสกิดตลอดรายการ และแถมใส่เสียงหัว เปลืองคักเพลงที่เปิดกะอมตะสุดๆ ตั้งแต่คนฟังยังเป็นสาว ส่วนดีเจคงยังบ่ทันเกิด แต่ก็ย้อนว่ามักเปิด มักฟังเพลงของพุ่มพวง ยอดรักสายันสุรพลชาตรีพองศรีเสรีไวยพจน์ เอาเป็นว่าพ่อกับเธอเลยก็แล้วกันครับ กับเจดี เฮ้ย ดีเจอ๋อดีเจน้ำค้างดีเจน้ำค้างสวดสวดต้อนรับเพิ่นจักบาทนะครับพี่น้อง